เขาไม่ได้ติดคุกสักวันเนี่ย แล้ววันศุกร์นี้ก็เหลืออีก3 วัน ผมถึงบอกกับท่านทั้งหลายว่าให้ดูวันที่ 9 10 11ว่าท่านจะปรากฏตัวที่ไหนบางอย่างไรไปให้สัมภาษณ์ใครที่ไหน ถ้าให้สัมภาษณ์ใครที่ไหนจะเป็นตัวเป็นๆนะไม่ใช่เอาเทปเก่ามาออกไม่ใช่เอาวิดีโอเก่ามาออกทาง TikTok ไอ้ที่ออกมาเนี่ยวิดีโอเก่างานครั้งหลังสุด ก็คืองานวันเกิดคุณณัฐวุฒิคือเสี่ยเต้น ต้องเรียกเสี่ยนะเขาเป็นเสี่ยไปแล้วเสี่ยเต้นเพราะจัดงานใหญ่ที่โรงแรม งานนี้ก็หลายล้าน ลงทุนหลายล้าน วันสุดท้ายที่ขึ้นปราศัย ชมเชยชื่นชม เต้นณัฐวุฒิแล้วหลังจากนั้น ไม่มีใครเห็นตัวคนชื่อทักษิณชินวัตรหรือนักโทษเทวดาอีกเลย ผมไม่สังเกตวันนี้ผมไม่ได้สังเกตย้อนไป เพราะว่าวันที่13มันเป็นวันที่ศาลฎีกานัด ฉะนั้น12เนี่ยก็เฉียดฉิว ก็เป็น11 19ฉะนั้น9 10 11เนี่ย เป็นวันระทึกดูซิจะปรากฏตัวไหมถ้าปรากฏตัวแสดงว่า ปรบมือให้ว่าท่านไปศาลฎีกา
วันนี้คือวันที่9นะครับต้องย้ำกับผู้ชมนะครับวันนี้วันที่ 9
วันที่ 9ไงวันนี้วันที่9ไงแต่เราพูดเย็นหน่อยค่ำหน่อยไง
เพราะฉะนั้นสังเกตว่าคุณทักษิณเนี่ยปรากฏตัววันนี้วันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนี้หรือเปล่านะครับตามที่พี่บุญวีแนะนำมานะครับถ้าไม่โผล่มาก็คือเพ่นอ่ะต่อเลยครับพี่
ใช่ ไม่โผล่มาก็เพ่น แล้วเพ่นทางไหนอ่ะ ฉะนั้นช่องทางที่จะออกไปกัมพูชาเนี่ยมันไม่มีทางเลย ทหารไทยเต็มไปหมดทหารกัมพูชาเต็มไปหมดเป็นหมื่นๆฟากเราก็เป็นหมื่น หมื่นกว่าคนนะใช่ไหมหมื่นกว่าคนใช่ไหม ฟากเราหมื่นกว่าคนทางนู้นก็อีกเป็นหมื่นคน แล้วก็ด่านต่างๆปิดหมด มันไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่เขาเนี่ยโอเคเขามี พาสปอร์ตหลายสัญชาติ ก็ผมถึงบอกไงเซอร์เบียทำไว้แล้วสัญชาติเดียวกับคุณยิ่งลักษณ์ที่ถือเดียวกันฉะนั้นทางเดียวที่จะไปก็คือ ออกมาเลเซียเกาะลังกาวีหรืออะไรจะไปคืนนี้หรือไปพรุ่งนี้ไปอะไรเพราะว่า แถวนั้นน่ะ อย่างน้อยก็หลานเขยเป็นผู้กำกับตำรวจน้ำอยู่ที่นั่น โอกาสที่จะเพ่นมันมีโอกาส และเขาเป็นรัฐบาลอยู่แล้ว เขาเป็นรัฐบาลอยู่แล้วเขาคุมอำนาจบริหารอยู่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องยากแต่เขาจะเพ่น แต่ถ้าเขาไม่เพ่นก็ต้องขึ้นศาล นี่ผมไม่ได้บอกว่าเขาเพ่นไม่เพ่นเพราะผมไม่มาสามารถจะตรัสรู้ได้แต่ว่า วันศุกร์ที่13เนี่ยมันระทึกจริงไหม มันระทึก มันระทึกจริงๆนะช่องทางธรรมชาติก็ปิดทั้งหมดแล้ว นะมันยังเหลือช่องทางธรรมชาติทางปากใต้เท่านั้น นะแล้วคนที่จะพึ่งได้ไม่ใช่ ฮุนเซนนะ ไม่ใช่ฮุนเซน ฮุนเซนมันบ้าคลั่งปลุกระดมเพราะอยากจะเป็นฮีโร่เพราะมันใกล้เลือกตั้งไอ้บ้าเนี่ย เหมือนกับตอนเผาสถานทูตไทยเนี่ยบ้าคลั่ง นะและช่วงที่ทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี เอาไอ้430ไปรับสองทหารอากาศให้คนเห็นว่าเป็นฮีโร่คราวนี้ก็อยากจะเป็นฮีโร่สื่อไปจอมไม่ใส่ปากถามคุยให้แล้วผมคุยไปแล้วก็พูดแค่นี้คำเดียว คุยไปแล้วมันยังซัดกันปังปังขนอาวุธมาเต็มหมดชายแดนคุยไปแล้วไม่ใช่ฮีโร่แล้ววันนี้ คุยแบบอะไรล่ะให้สัมภาษณ์แบบหน้าซีดๆอ่ะ ไม่ใช่ฮีโร่แล้ว นะฉะนั้นวันนี้พึ่งได้คนเดียวคืออันวา นายกรัฐมนตรีมาเลเซียเพราะ ตัวคุณทักษิณเอง เป็นที่ปรึกษาอย่างที่เรารู้อยู่ ทีนี้ถ้าไม่หนี กล้าไปศาลไหม แต่ถ้าไม่หนีแล้วไม่ไปศาล ศาลออกหมายจับแน่นอน ก็ต้องมามอบตัว หรือว่าถ้าศาลออกหมายจับแล้วหนีตอนนั้นเลยบอกเฮ้ยมาแล้วเว้ย หนีได้ไหมเขาก็ยังหนีได้เพราะอำนาจรัฐเป็นของเขา นี่ประการแรก ประการที่สอง นะ ประการที่สอง สมมุติว่า ถ้าไปศาลหรือถูกจับ เข้าคุก ตัวเองก็ต้องคิด ว่ารัฐบาลลูกสาวเนี่ยคงจะอยู่ไม่เกิน60วัน ก็อย่างที่พวกเรารู้สื่อมวลชนทั้งหลายรู้นักวิจารณ์ทั้งหลายรู้ ที่ผมพูดว่าไม่เกิน40วันเพราะ รัฐธรรมนูญมาตรา144ไง เมื่ออำนาจเปลี่ยนมือ sad movie เลยงานนี้ ออดเมียนเลยเขมรมาเรียกออดเมียนเลย จบแบบฮุนเซน ฮุนเซนก็กำลังจะจบแบบเดียวกันไปทั้งพ่อทั้งลูก นะนักโทษเทวดาก็จะจบแบบเดียวกันไปทั้งพ่อทั้งลูก อาจจะไปพร้อมกันหรือเปล่าคงไม่ไปพร้อมกันหรอกเพราะลูกยังไม่มีอะไรถึงขนาดนั้น อาจจะไปก่อนแล้วลูกตามไป นี่มันเป็นบริบทคล้ายๆกัน กับประเทศข้างบ้านที่มีนักการเมืองที่ฉ้อฉล นักการเมืองที่ทุจริตนักการเมืองที่ปลุกระดม นักการเมืองที่โกหกตอแหลต่อบ้านเมืองนักการเมืองที่หลอกลวงประชาชน นโยบายที่ประกาศไว้ไม่เคยทำหาอะไรสักอย่างมีอย่างเดียวแจกเงิน นี่คือบ้านเมืองณบัดนี้แล้วจะไม่ให้ใครโมโหได้ไงพวกเราไม่เครียดหรอก เครียดไม่มีกิน เขาอาจจะเครียดเพราะความสุขส่วนตัวของเขาที่จะถูกกระชากไปโดยตุลาการ แต่เงินเนี่ยเขามีเพียบพร้อม 7-8 แสนล้านมี นะทั้งผัวทั้งเมียทั้งลูกทั้งเต้ามีหมดแต่ประชาชนยากจนแสนเข็ญควักกระเป๋า สัก100 บาทยังไม่มีเลย
อย่างนี้แหละครับใครบอกว่าการเมืองเป็นเรื่องไกลตัวการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับถ้าเราเลือกนักการเมืองที่มันไม่ดีที่มันฉ้อฉลที่มันโกงเราก็จะเดือดร้อนดูอย่างเขมรสิครับ38 ปีที่ฮุนเซนครองอำนาจคนเขมรมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือเปล่าครับ ประเทศเขมรมีคาสิโน150แห่ง แล้วคาสิโนมาช่วยทำให้คนเขมรมีชีวิตที่ดีขึ้นเหรอครับ วันนี้ ยังไม่เห็นนายกรัฐมนตรีแพทองธารทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ นอกจากวันนี้ขณะที่ชายแดนกำลังร้อนระอุกำลังจะผลักดันคาสิโนเข้าไป แล้วก็พูดคำโกหก ทอแหลคนในชาติว่าคาสิโนจะนำพาเศรษฐกิจไทยดีขึ้น ถ้ามันดีขึ้นแล้วคนเขมรจะจนเหรอครับ คุณแพทองธารกับคุณจุลพันธ์อย่าโกหกประชาชนนะครับ อยากให้พี่บุรวีช่วยถึงคุณนายกเลยครับ และรวมไปถึงคุณจุลพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่โกหกเป็นครั้งที่สองก่อนหน้านี้โกหกรอบแรก เรื่องแจกเงินและ เศรษฐกิจจะดีขึ้น ตอนนี้ก็มาโกหกเป็นครั้งที่สองว่ามีคาสิโนเศรษฐกิจจะดีขึ้นเขาเหมือนคนไทยโง่เหมือนคนกัมพูชาครับพี่
คือวันนี้นะ ถ้าบ้านเราไม่มีรัฐบาลชินวัตรเนี่ยนะ เราไม่ตกต่ำขนาดนี้หรอก ผมมั่นใจว่าไม่ตกต่ำขนาดนี้ เพราะนโยบายเนี่ยคุณโกหกประชาชนไว้หมด ไม่มีอะไรที่ทำได้แม้แต่อย่างเดียว อะไรที่จะดูแลอุ้มชูประชาชน ทำให้พืชเกษตรมันดีขึ้นหาทางทำให้พี่น้องซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ที่เขาทำเกษตรกรดีขึ้น ไม่มีโอกาสเลย แล้วคุณแปลงงบไปใส่งบกลางเงินที่เขาจะไปใช้หนี้ธนาคาร5แห่งเนี่ย ไม่มีเลยเขาจะไปกู้ที่ไหนเอามาให้ล่ะ พี่น้องประชาชนก็เดือดร้อนจะไปกู้เงินที่มาซื้อปุ๋ยกู้เงินที่มาซื้อยาฆ่าแมลงกู้เงินที่มาทำนามันไม่มีแล้ว คุณไม่พูดถึงเลยเวลานี้ไม่ได้พูดถึงแต่คาสิโนจะทำให้ได้จะเอาให้ได้จะทำให้ได้บอกว่าเป็นโมเดลเดียวกับสิงคโปร์ไม่ใช่หรอกครับ โมเดลนี้คือโมเดลเดียวกับเขมรแต่ก่อนนี้เดี๋ยวนี้สีจิ้นผิงเขาสั่งห้ามแล้วไม่ให้ใช้คาสิโนออนไลน์ แต่เราก็จะทำคาสิโนออนไลน์ให้ได้ นะเราจะเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยอาชญากรเหมือนกับกัมพูชาเป็นประเทศ